โอ้โหทางพรพระแก้ว
ครับผมสามรุ่น
ครับ
ลงเต็มห้าสิบห้า ห้าสิบห้าคนไหมเต็มนะส่วนใหญ่ก็จะ
เต็มครับ เต็มครับห้าสิบห้าครับผม
LCD
ลงเต็มนะที่เขาบอกว่ามี
ครับ แต่ว่า
โตชิบารุ่นสามสิบสองเอ
สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบห้าช่วงไหน
ครับ
ชวีสิบที
ก็ได้นะ อ๋อนะครับเที่ยวนี้เด็กๆว่าไงครับเมื่อกี้ที่เห็นไป
อาการจอเสียเป็นประจำฮะ
สู้สู้สู้
นั่งประชุม
ดูนะฮะ
ยังสู้
ประชุมเครียดเลย
สีฮะ
สู้สู้ครับสู้ครับคือคือ
สู้นะ
คือจะมอบความสุขให้พี่น้องประชาชนที่ฟังที่ชมทางสนามแล้วก็
เป็นแถบสี
ครับ
ออกเขียวๆ
ชมการถ่ายทอด
อ่า
จากไทยรัฐทีวีที่ทางบ้านครับถ้า
ครับครับ
เป็นเป็นหายหายนะ
ผู้ชมยังมีความสุขนี่ทีมงานทีมทีมงานของพระแก้วก็พอใจแล้วครับ
นี่ใช่ใช่ แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยพรพระแก้วก็ถือว่าเป็นนักสู้ผู้ไม่ถอยอยู่แล้ว ในขณะที่ชาละวันสิงห์ลิโอเนี่ยก็เป็นนักสู้เช่นเดียวกันไม่เคยไม่เคยท้อแท้นะครับสู้ทุกสนาม
ครับ
อย่างในดีกรีที่เห็นนะครับหลายแชมป์หลาย
อาการเกิดขึ้นเปิดไปประมาณ
ครับ
สนามที่ผ่านมานะครับพรพระแก้วเองนี่ก็คว้าแชมป์มาโดยตลอดนะครับแต่ว่าวันนี้นี่โคจรมาเจอกันถือว่าเป็นมวยถูกคู่ว่าง่ายๆครับเที่ยวที่
ครึ่งชั่วโมงนะฮะ ตอนแรกก็เปิดปกติอีกครึ่งชั่วโมง ภาพออกเขียวๆนะฮะ ดูสีนะสีคนออกเขียว
ความสมบูรณ์ครับความสมบูรณ์ครับ
สองนี่ ความสมบูรณ์ใช่ไหม
ๆจะลองซ่อมจอดูนะฮะ
ผมว่าชาละวันสมบูรณ์กว่าครับผม
ฮะดูนะฮะเขียว
อ๋อ
แต่ของ
นะฮะ
มั่นใจตรงนี้
ผมคล้ายๆว่าผมพายสองลำ
อ๋อใช่ใช่ก็อาจจะ
เป็นเป็นหายหาย
สามสิบ
อาจจะเหนื่อยบ้างอาจจะ
ครับ
ซ่อมได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะ
ล้าลงไปบ้างแล้วก็แข่งมาตั้งแต่วันเสาร์แล้วก็คือ
ครับ
ฮะอ่า
เมื่อวานนี้
ผมครับ
ครับแค่นี้ก่อนนะ
ใช่ไหมครับก็คิดว่า